เลยใครไม่รท่าไนี่คุณชายนี่พนักงานใครอยากลองกําลังบ้างล่ะนี่เดิมพันไม่อันนะตามกําลังซับอะว่างไว่างานไง้าว่างนาามีใครอยากลองบ้างคะว่างาะใคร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 ลองดพัน5ตําเลดีมาก5ตําเบลเหรอเอาลองอ้แชร จะโไวเลคูเราชนะเดี๋ยวซี่ดูข้อมือนางซี่เล็กยิ่งกว่าก้านกล้วยออกแรงอึ๊บเดี๋ยวก็ด้หาตถึงแล้วจริงมเออจริงด้วยจริงด้วยเชื่อเชื่อพี่ชายใหญ่ช้าเลยนะค่ะกํารังรอคําแนะนําจะว่าไงเออใช่แล้วเอ้ไม่ต้องไหวครูเราเอาเลยเอาเลยเตรียมตัวห

ใ้ข้างแล้วค่ะเงินค่าตํลึงเนี่ย,อยของข้าแมขงข้าบอกค่ะไมเป็ไ่ไอ,อ่ะชอยเอาว่างมีม<ไ>ใครอยากจะลออีกมั้ะ